พระเจ้าช่วยไหมเนี่ยทุกท่านวัวตัวเนี้ย วัวเล่ตัวเนี้ยนะ น้องอ๊อฟเอามาเปิดราคา 13,000ได้ขายจริงได้รู้ไหมทุกท่านนะตัวนี้ขาย 9,000 โอ้พระเจ้าช่วยไหม เมื่อก่อน ดูฮะเนี่ยเอียตัวขึ้นรถเนี่ยราคาแบบนี้เนาะ นี่ต้องเอาไปส่งด้วยนะ ไม่ โอ้โห นี่ฮะเปิด 13,000ไม่ได้ขายมาเปิดมา 2-3 อาทิตย์เนาะรวมทั้งที่ตลาดป่าหาดด้วยวันนี้ยอมขายทิ้ง 9,000 บาท ดูราคาเล่ครับไม่น่าเชื่อไม่ขายก็ไม่ได้ขาย อ้าว แย่เลยราคาวัวเล่ฮะ ตัวนี้สวยที่สุดในตลาดของวันนี้แล้วฮะ สวยสุดแม่เล่แม่นี้นะครับดูแล้วกันนะวัว ที่แทนบ้านมอนตำบลวังนครนะครับ 21,500 บาทโอ้โหเล่แม่นี้ เดี๋ยวถ่ายได้มุมประมาณนี้ทุกท่านนะ แสงจะย้อนไหม สีชมพูเลยนะครับหน้าตาเขานี่ ไม่ยอมให้เห็นหน้าตาซะแล้ว เนี่ยฮะ นี่หน้าตาแบบนี้ฮะ 21,000 ความสูงได้ถึงเมตร 35นะฮะตัวนี้นะ นี่ฮะให้ดูจะๆเลย แข้งขา โอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวผมขวางหน่อยเนาะ นี่ ทุกท่าน 21,500 เล่ตัวนี้นี่ ไม่แพ้ใครนะ เล่แม่นางแม่นี้นะ ไม่แพ้ใครเลยวัวพี่แทนบ้านมอนตำบลวัวนครนะครับ ตัวเล็กนั่นก็งัวท่านนะ 7,000 ตัวนู้นนะผู้หนุ่มน้อยตัวนู้นนะครับ เล่แม่นี้ เอาท่านใดจะเก็บเล่แม่งามแบบนี้ไว้นะครับ 21,500 พี่แทนบ้านมอนตำบลวัวนครส่วนตัวเล็กนั่น 7,000 นะครับ งัวพี่บอลบ้านยุตำบลจอมผ้าอำเภอท่างผานี่ผู้หนุ่มเนี่ยท่านมีหลายตัวไซส์นี้นะครับ ราคาตัวละ 10,000 เนี่ยมีหลายตัวเลย นะนี่แบบนี้นะ แบบนี้ทั้งหมดนะวัวท่านนะครับตัว 10,000 10,000 10,000 เลือกได้ส่วนแม่อีเมืองตัวเนี้ย 9,500 อยากให้เห็นหน้า เจ้าตัวเล็กไม่ใช่ลูกเขานะครับเนี่ยแม่เดียวเนี่ย 9,500 เอาละ พี่วอนอยู่บ้านยุตำบลจอมผ้าอำเภอท่างผาครับชอบแบบนี้ก็ 9,500 แล้วผู้หนุ่มนะ 3-4 ตัวตัวละ 10,000 นะครับ <laughs> พ่อปันไม่ขาย ขายแล้วเหรอ พ่อปันขายแล้วครับ ลูกมันงามลูกตัวเมียแม่เป็นบัวไทยกลางลูกเป็นลูกผสมอย่างแจ่มได้ทั้งสีได้ทั้ง นี่ยกระดับราคาคู่นี้ขึ้นเยอะเลยสำหรับลูกเขานะครับ พ่อปันบอกพวกเราแล้วเมื่อกี้นะครับขายไปในราคา 15,000 บาทลูกตัวเมีย แม่เขานี่ประมาณ ท้องแรกครับเป็นวัวเฟรมกลางเล็กนะฮะสูงประมาณ1.20 เมตร ลูกตัวเมียอย่างนี้ นี่ลูกตัวเมียอย่างนี้ วันนี้แดดส่องต่ำถ้าถ่ายแล้วมีแสงเข้ากล้องตลอดก็ต้องขออภัยนะครับนี่แบบนี้ฮะ ขายไปแล้วนะฮะ15,000 บาทลองเทียบราคากับหลายๆตลาดครับ5,000ตัวนี้5,000 บาทตัวเล็กถัดไปนะ4,000พ่อผาดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผา หลากหลายดีครับท่านวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัว5,000ประมาณนี้ แม่สาวน้อย แบบนี้นะครับ5,000 บาท แม่สาวน้อย4,000 บาทตัวนี้งามสุด หมื่นหน่อยๆตัวนี้ แม่ตัวนี้นะ ถ้าได้สีแบบนี้หน้าตาแบบนี้อยากให้นำไปเลี้ยงจริงนะไม่อยากให้นำไป ทำเลยฮะ วัวมันเกรดมันดีแล้ว เนี่ย หมื่นพันหมื่นพัน ตัวนั้นขายแล้ว แม่ใหญ่นะขายแล้วแต่เลี้ยงแบบนี้ก็ต้องเลี้ยง นานนะครับนานพอสมควรนะ เนี่ยแต่มันงามนะเครื่องดำด้วย สูงประมาณสัก1.15 เมตรนะครับหมื่นพัน อ๋อ เดี๋ยวไซส์แบบนี้ก็มีนะตัว14,000นะครับคู่28,000เนี่ยคู่28,000พ่อผัดอยู่บ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับตัวนี้งาม ตัวนี้ได้ถึง1.20 เมตรขึ้นด้วย นี่ฮะ28,000คู่นี้ โทรหาพ่อผัดดูนะครับ งัวน้อยแบบนี้ขายดีฮะนี่ คุณลุง ท่านมาซื้อ ไซส์แบบนี้นะฮะไปทำ2ตัว นี่อุ้ยท้วนคนที่ชักกระเยอะอยู่นี่นะครับ แบบนี้จะซื้อกันสักกี่พันเนี่ย นี่ก็สัก7,000 7,000กว่า ก็พอได้ขายอยู่ครับโบไซส์เล็กๆนี้เดี๋ยวนี้เขียงเกิดขึ้นเยอะก็ จำเป็นจะต้องมา เล่นเล็กๆกันนะถึงจะหมดภายในวันนะครับ ถ้าไซส์ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอากันเลยเขียงเล็กๆตามหมู่บ้านนะครับ อุ้ยท้วนได้ขายก็โอเคแล้วครับ อันนี้ห้อยกลขายแล้วนะครับ ขายให้ เจ้านี้นะฮะ แม่ก็มา หาซื้อวัวหนุ่มไซส์นี้ไปเลี้ยงตัวนี้ผมบอกราคาเลยแล้วกันนะครับ ซื้อไปท่านซื้อไปเลี้ยงบอกได้ซื้อไป 9,200เนี่ยเข้าคู่กันแต่ตัวขึ้นไปข้างหน้านั้นซื้อกันไป 7,800หัวอุ้ยท้วน ก็ แม่เขาผมเคยไปถ่ายที่คอกแม่เขาทีหนึ่งจำกันไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> นี่นับเงินนับทองกันอยู่นี้ เนี่ย ตัวขวามือนี่ซื้อกันไป 7,800 ราคาพวกนี้ซื้อไปเถอะครับถ้าว่าเกษตรกรคนเลี้ยงนะ วัวกำลังโตเนี่ย 7,800 ตัวใหญ่ซื้อไป 9,200 นี่นับเงิน กันอย่างนี้ ผมเคยไปถ่ายมานำเสนอแต่ว่าช่องวิดีโอพี่ต้อมคนเห็นน่านเดิมมันหายไปก็คงไม่ได้กลับไปดูนี่ พ่อเขาเลี้ยงวัวดีมากก็ซื้อวัวไปเลี้ยงที 5-6 ตัวพอได้ 5-6 เดือนก็ขาย 5-6 ตัว 5-6 เดือนก็ขายอ้าว อุ้ยทวนนับตังค์แล้ว 7,800 นะครับตัวนี้ งัวพี่เอกบ้านดูตำบลแพแก้วอำเภอเชียงกลางนะครับงัวลูกครึ่งไทยอินเดีย แม่สาววัยพร้อมผสมนะครับอายุนี้ พี่เอกบ้านดูนี่อยู่นี่18 ครึ่งนะพี่นะ 18,500 ตัวนี้นี่ฮะดูควายไทยกับควายลูกครึ่งนะควายไทยควายแขกสีมันจะต่างกันอย่างนี้ ตัวนี้ก็18เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็18เหมือนกันเนี่ย นี่แบบนี้นะ ผู้หนุ่มแม่ตัวนี้อ้วนจริงนี่ครับ สีสัน เมื่อก่อนที่เป็นพวก ควายที่ import สายมูล่าเข้ามาไทยเยอะๆ ก็ไม่ค่อยฮิตกันไปไปมาๆพอมันมาเป็นลูกผสมควายไทยแล้วคราวนี้ก็อึดทนเหมือนควายไทยแล้วกันเนี่ยแม่สาวแม่นี้ท่านใดอยากจะเอาไปปั้นนะ18 ครึ่ง เมตร 25ได้เลยล่ะ นะ พี่เอกอยู่บ้านดูอำเภอเชียงกลางนะครับ18 ครึ่งครับผม แม่ไทยนะครับแม่ไทยพื้นๆเลยเนี่ยแม่อย่างนี้นะ เมตร 20ได้แม่ไทยพื้นๆนี่ดูจ่ายลูกออกมาลูกเขานะครับ นี่ลูกเขานะ ปกติเจ้าของวัวก็จับผูกแยกกัน แม่แบบนี้ ดูฮะพอเราพัฒนาพันธุ์แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแสงถ่ายย้อนแสงฮะเป็นวัวลูกผสมบามั่นอย่างแจ่มทั้งสีทั้งทรงเลยอย่างเงี้ยวัวน้อยเชียน บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนี่นะคุณค่าของการปรับปรุงพันธุ์นะครับท่านเปิดอยู่คู่แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับ 19,500 บาท 19,500 บาทนะไม่แน่ใจผูกแยกกันอย่างนี้อาจจะแยกขายแม่ แยกขายแม่ขายลูกได้อย่างเงี้ย แม่นี้ กับลูกนี้นะครับ19 ครึ่งครับ งัวห้อยตูอีกสัก2 คู่นะครับนี่ฮะ งัวห้อยตู ก็ ถ้าแบบนี้แม่ ประมาณเกินเมตร 25นะครับลูกตัวผู้ก็คู่ 13,000ถ้างัว พื้นๆเมืองนี่ก็แม่ประมาณเมตร 10เนี่ยก็คู่ละ10,000แบบนี้มีหลายคู่เลยฮะ ตัวนี้ก็มีลูกนะฮะแม่ลูกก็เดิน เที่ยวที่ไหนไม่ <laughs> คู่13,000แบบนี้ลูกตัวผู้แล้วก็คู่แบบนี้มีหลายคู่เลยคู่ละหมื่น ลูกตัวเมียนะครับงัวเมืองน้อยของเราเนี่ย หมื่นหมื่นหมื่น ก็ท่านใด ชอบวัว สายแบบนี้ก็ เจ้าของวัวท่านอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานนะครับคู่ละหมื่นมีหลายคู่อยู่ฮะท่านฝากมาคู่ละหมื่นนี่มีหลายคู่ ทุกท่าน ตามเบอร์ที่ผมขึ้นครับ พี่ชายท่านนี้พี่ หมวดลานนะฮะ ท่านเอาควายมาขายคู่แม่ลูกลูกตัวผู้แม่นี้เป็นใหญ่ครับ แม่ใหญ่เลยนี่ดูหุ่นเขา นะดูหุ่นอย่างนี้เลยฮะ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกน้อยอยู่นะครับนี่ลูกน้อยอยู่ นะผูกขายบนรถเลย26,000 บาท ราคานี้พี่เขาให้ต่อนะครับราคานี้ให้ต่อ ท่านใดชอบ ควาย อยู่ที่ราคาต่อได้แบบนี้ แม่นี่ผมชอบเลยเป็น นี่ลูกแรกนี่เป็นควายเฟรมใหญ่ครับ ได้ช่วงได้ใหญ่ 26,000 บาทราคาให้ต่อครับ เอาละครับผมในช่วงท้ายๆช่วงนี้ประมาณเกือบ9 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ทุกท่านได้ดูกันว่าวันนี้ตลาดเล็กๆแบบนี้นะคนเยอะครับคนเยอะวันนี้นะครับแล้วก็ ถือว่ามาตรฐานเลยสำหรับตลาดนี้นะฮะ นี่อันนี้คือ มีผู้มาซื้อนะครับซื้อแล้วก็เอาขึ้นรถเลยนะฮะ ตัวนี้ท่านซื้อไปที่ผูกจ้องอยู่บนรถเนี่ยซื้อ 5,000 นะครับพ่อผ่านเป็นผู้มาซื้อนะครับซื้อไปเลี้ยงพ่อผ่านเนี่ยท่านจะ หาบัวแบบพร้อมๆอะไรพ่อเขาเอาหมดอะ เน้นถูก แล้วพ่อเขาเลี้ยงแล้วก็เอามาขายที่ตลาดเอง เดี๋ยวจะเดินให้ทุกท่านดูยาวๆเนี่ยแบบนี้ก็ซื้อกันแล้วนะครับซื้อกัน 15,000 คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย เนี่ยเจ้าเล่ตัวโน้นนะมีแต่คน เล่งามๆตัวโน้นนะมีแต่คนถามแต่ว่า เจ้าของเขา ยืนราคา เจ้าของก็ยืนราคา 21,500 ไม่ลงเลยฮะคงจะนี่ดูพี่แทนเจ้าของวัว นี่ฮะ เดี๋ยวพาเดินทุกท่านดูยาวนี่วัว พี่พลอยบ้านยู 21,000 ตัวนี้ ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ มาชอบอะไรแบบนี้ก็ต้อง ชอบอะไรแบบนี้ก็ต้องเป็น ตลาดห้วยท่างเนี่ยครับไทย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 พื้นๆนี่แบบนี้เยอะเลยครับ เดี๋ยวนี้แบบนี้นี่ หมื่นลงหมดแล้วนะครับนี่ผู้หนุ่มนี่ ยืนแข็งอยู่ราคาวัวสายนี้ประมาณหมื่นฮะ เนี่ยพวกนี้ไม่ถึงหมื่นหมดแล้วนะครับเนี่ย แม่นางพวกนี้ไม่ถึงหมื่นหมดแล้วนะครับ เนี่ย ที่ อย่างคู่แม่ลูกเนี้ย อันนี้ขายยากนะครับมันไม่ค่อยมีคนเลี้ยงตอนนี้นะ เนี่ยผมให้ดูฮะ โอ้ยคู่หนึ่งนะ ดูลูกนี้ วัวพี่จ่าบ้านไส้พร้าว ลูกนี้นะครับลูกตัวผู้นะครับเกิดจากแม่นู้นนะ เปิดมา 15,000 ครับ 15,000 น่าจะได้ขายแล้วครับมีคนต่อรองกันจริงจังมากแม่นั้นนะแม่ใหญ่ๆแม่นั้นนะฮะแม่ของตัวนี้ เนี่ย ลูกเขาเจ็บขาซ้ายนิดหน่อยแต่ว่าเดินได้เกือบปกติแล้วครับก็ 15,000 ราคาแบบนี้เนาะ เนี่ยที่ออกยากจริงก็จะเป็นสายนี่แหละโดยเฉพาะเล่แม่สาวนี่ โอ้โห วันอังคารที่ผ่านมาที่กาดมหัดคืออำเภอปัวจังหวัดน่านมี2ตลาดนะครับอำเภอเดียวเนี่ยไซส์เนี่ยขายดีมากแล้วน้องออสบ้านม่วงเนี่ยมีแต่ไซส์นี้เลยเยอะแยะมากนะครับท่านขายไปเป็นหลัก10ตัวช่วง วันอังคารที่ผ่านมาช่วงนี้มันเป็นบุญกฐิน แล้วก็ที่เมืองเหนือนี่เขาจะมีประเพณีทานสลากครับ ประเพณีทานสลาก เอา เดี๋ยวเดิน นะฮะ คู่แม่ลูก เดินดูหน่อยฮะวันนี้ควายเข้าตลาดน้อยหน่อยมีคนมารอซื้อควายก็ ลุงเพชรก็ นี่หัวของอุ้ยท้วนตัว 12,000 12,000 หลายตัวเลยนะครับ นี่ตัว 12,000 12,000 แบบนี้ 12,500 นี่ เอาทุกท่าน เห็นไหมเล่เข้าตลาดแล้วยืนค้างไม่ได้ขายครับเพียบเลยเล่แบบนี้ไม่ได้ขายครับ ไม่ได้ออกเลย ควายก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองถามว่า ได้ขายกันบ้างไหมควายนะครับ นี่วันนี้มีเจ้าเดียวพี่ผู้ใหญ่เวียนบ้านฝาง นู่นนะ พี่ผู้ใหญ่เวียนบ้านฝางตำบลชัยฐานประมาณ 7-8 ตัวน่าจะยังอยู่ครบเลยไม่ได้ขายเลยฮะ เอ้า นี่ฮะทั้งตลาด แต่วันนี้ก็ ผมว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้ได้ขายกันแต่ว่าในห้อย เป็นผู้ซื้อหลักอะ ซื้อกันเองขายกันเองวันนี้แต่ว่าพอได้นะวันนี้ เอาพ่อปันจูงของสวยมาให้เราดูอีกรอบนึง พ่อปัน เอาถามราคาจากคนขายเลยเท่าไหร่พ่อตัวเนี้ย เอาละทุกท่านนะท้ายตลาดพ่อปันลดราคานิดหน่อยเมื่อเช้าเปิด 21,500 ยังไม่ออกครับแม่งามๆอย่างนี้นะ โอ้โห เล่ตัวนี้ ไม่สวยตรงไหน 21,000 บาทครับ เมื่อเช้าเปิด 21,500 ไม่ออกท้ายตลาดนี่พ่อเขา จูงมาให้ผม นำเสนออีกรอบหนึ่งเนี่ย 21,000 บาท พ่อพัน ราคานี้ต่อได้ไหม 21,000 เนี่ย
ต่อได้อยู่
ราคานี้ยังให้ต่ออีกครับ
ได้อยู่
โอ้โหเล่ตัวนี้นะ ว้าว ถ้าเป็นสมัยที่เล่เฟื่องฟูนี่โอ้โหแม่นี้นะครับ <laughs> คูณ 2.5 เท่าอ่ะ เอา พ่อปันอยู่บ้านมอนตำบลมอนครอำเภอปัวครับ 21,000 บาทราคาให้ต่อครับผม อย่างแจ่มคู่นี้นะครับ จะกลับแล้วฮะพี่ทิพย์ อ๋อจะนำกลับฮะ พี่ทิพย์จะนำกลับในคุณลุงท่านนี้ถามราคาคราวนี้คุณลุงสนใจ ขอดู โอ้ คู่เนี้ยผมถ่ายเมื่อเช้าว่า15พี่นันส่งมาว่า14 ครึ่งขายเลย ป้าดใหญ่ขนาดนี้ซื้อเถอะครับราคานี้เนาะ14 ครึ่งคู่แม่ลูกนะครับไม่ใช่ตัวเดียวนะ เนี่ยคือแม่เนี้ย บวกลูกเนี้ย เอาราคาที่จะขาย14 ครึ่งพี่หนานส่งมันเมื่อเช้าเปิด15ไม่ได้ออกกำลังจะนำขึ้นรถคันนั้นกลับบ้านนะครับ พูดราคานี้ เอา ราคาอย่างนี้ ดูนะคุณลุงท่านจะซื้อไหมนะนี่ผู้ซื้ออยู่นี่ครับ เอาทุกท่านนะผมจะลาทุกท่านในวันนี้ด้วยบรรยากาศ กำลังจะนำรถกลับบ้านแล้วก็มีผู้มาขอดูราคานะครับขอ มีโอกาสจะออกครับ มีโอกาสจะออก เดี๋ยวคุณลุงท่านยังไม่ตัดสินใจนะยังไม่ตัดสินใจแต่เหมือนจะซื้อแล้วครับ ทุกท่าน ซื้อนะครับซื้อแล้วนะฮะจบแล้วนะครับ14,500โอ้โหไม่เป็นอย่างนี้ทุกทีนะถ่ายวัวเนี่ย <laughs> ตั้งนานไม่ซื้อกันพอจะขึ้นรถซื้อเอา14,500จบแล้วนะครับนี่จะเอาขึ้นรถไปส่งครับผม วันนี้พี่ต้อมเห็นน่านลาท่านตรงนี้นะครับ